ท้ายครับไปจังหวัดชัยภูมิ ไปชมการแข่งขันกีฬากศนบำเหน็จณรงค์ครับนี่เป็นการแข่งขันของนักเรียนที่เรียนการศึกษานอกโรงเรียนนะครับขบวนพาเหรดยิ่งใหญ่มากแต่งตัวกันสวยๆทั้งนั้นครับงานนี้ท่านนายอำเภอบำเหน็จณรงค์เป็นประธานครับคุณไพฑูรย์มหาชื่นใจขบวนพาเหรดเนี่ยครับมีทั้งดรัมเมเยอร์แบบเจ้าเนื้อหน่อยนะครับไม่เหมือนใครครับดรัมเมเยอร์หรือว่าคทากรผู้ชายครับไม่เดินแบบผู้หญิงครับต้องมีการโยนคทาด้วยครั้งแรกพอได้ครับ แต่ครั้งที่สองไม่เหมือนเดิม สาวสวยถือป้ายครับ นี่ครับเดินมาแล้วปรากฏว่ารองเท้าใหม่ข้างซ้ายกัดครับ ต้องเดินส้นสูงข้างเดียวครับอีกข้างหนึ่งถือเอาไว้ และเมื่อกองเชียร์และนักกีฬาเข้าสู่สนามเรียบร้อยแล้ว ถึงพิธีจุดคบเพลิง มาแล้วครับพลตรีชนาธิปบุญนาคเสนาธิการประจำผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกครับควบม้ามาแล้วเป็นม้าแกลบม้าไทยครับ พอมาถึงคบเพลิงครับลงจากหลังม้าคนรับก็แหมห่วงม้าครับไม่ได้ห่วงเจ้านายเลยก็เลยเป็นแบบนี้ครับ เพราะดีนะครับที่ศีรษะไม่ฟาดพื้น แต่ท่านนายพลตรีไม่ตกใจครับทำหน้าที่ต่อไปอย่างไม่บกพร่องเลยครับ แต่ปรากฏว่าบันไดที่ต่อขึ้นไปนั้นเตี้ยไปครับ สุดเอื้อมแล้วยังลำบากครับ
นั่นก็หมายความว่า
จุดคบเพลิงยากมาก
การแข่งขัน
แล้วก็แหมวันนี้ครับโรคซ้ำกรรมซัดวิบัติเป็นจริงๆ
กีฬา ก ศนบำเหน็จณรงค์เกมครั้งที่ห้าสิบเก้า
คบเพลิงจุดเท่าไหร่ก็ไม่ติดไม่ทราบว่าลืมใส่เชื้อในกระถางหรือเปล่าครับ
ขอให้มีความโชติช่วงชัชวาลเหมือนกับเปลวไฟในขณะนี
เนี่ยครับ นานมากสุดท้ายผู้ช่วยต้องมาช่วยก็ไม่ติดครับโฆษกสนามก็เลยเหมาเลยครับบอกว่ากระถางคบเพลิงนั้นโชติช่วงชัชวาลแล้ว
้ และลำดับต่อไปครั้งที่ห้าสิบเก้า ขอให้มีความโชติช่วงชัชวาลเหมือนกับเปลวไฟในขณะนี้
ขี่ม้าไม่มีอานครับและขี่มือเดียวด้วยอันตรายจริงๆพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ข่าวนอกลู่